Starfield กำลังเข้าสู่อ้อมกอด PlayStation 5 สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดถึงตัวเกมอีกหนึ่งเกมนะครับที่ชื่อว่า Starfield ที่ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็กำลังรอคอยที่จะได้เล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation 5 หรือ PlayStation 5 Pro นะครับและมาในวันนี้หลายๆคนก็คงจะรู้สึกชื่นใจแล้วใช่ไหมครับว่ามันก็คงจะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ที่จะได้เล่นตัวเกมนี้นะครับจากตัวข่าวลงข่าวลือต่างๆ แล้วก็ตัวเกมต่างๆ ของทางฝั่งแพลตฟอร์มของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างตัว Xbox Series นะครับที่สร้างความ Exclusive ให้กับบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้ ก็เริ่มที่จะโดนทยอยทยอยนะครับปลดลงมาให้บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็ในตัวเกมถัดๆไปนะครับก็น่าจะเป็นคิวของเจ้าตัวเกม Starfield ตัวนี้แล้วนะครับซึ่งถ้าหากเราลองย้อนไปในอดีตนะครับที่ งาน E3 ปี 2018 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะครับตอนนั้นทางค่าย Bethesda เองก็ได้มีการกับปล่อยนะครับ teaser สั้นๆ เล็กๆนะครับว่ามันมีโปรเจกต์นะครับในการสร้างตัวเกมนี้แหละนะครับที่จะวางจำหน่ายให้กับบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen นะครับซึ่งตอนนั้นเราเองก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามันจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen ตัวแพลตฟอร์มใด แต่หลายๆคนก็มีการเก็งหรือว่าประเมินเอาไว้อยู่แล้วว่ามันคงจะหนีไม่พ้นกับตัว PlayStation 5 และก็ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox ในตัวซีรีส์ถัดไปนะครับก็ ในตอนนั้นอย่าลืมว่าค่าย Bethesda เองยังไม่ได้โดนเข้าซื้อกิจการจากทางฝั่ง Microsoft นะครับแต่เมื่อตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen ออกวางจำหน่ายนะครับโอ้โหเรียกว่า ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นนะครับทาง Microsoft เองก็มีการเข้าซื้อกิจการนะครับค่ายผู้พัฒนาเกมอย่างมากมายมหาศาลนะครับและค่าย Bethesda เองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ตัวเกมนี้ก็เริ่มที่จะมีปัญหากับการ port ลงตัวเกมบนตัวแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่ทาง Microsoft เองเขาอาจจะมองว่า ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปลงให้กับตัวแพลตฟอร์มอื่นก่อนนะครับเพราะว่าเขาเองก็มีตัวแพลตฟอร์มที่เป็นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของพวกเขาอยู่กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ในเวลานั้นนะครับมันก็เลยทำให้ตัวเกม Starfield ตัวนี้นะครับโดนวางจำหน่ายเพียงแค่บนตัวแพลตฟอร์มทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลเพียงแพลตฟอร์มเดียวในช่วงเวลานั้นนะครับจนมาถึงปัจจุบันนะครับกับบนตัว Xbox Series นะครับแต่เมื่อนโยบายนะครับในการทำแผนการตลาดของทางฝั่ง Microsoft เริ่มที่จะเปลี่ยนไปนะครับไม่ได้เหมือนกับในอดีต แต่ถ้าเรามองได้ 2 มุมนะครับว่าในตอนนั้นนะครับที่ทาง Microsoft เข้าซื้อกิจการ ของทางค่าย Bethesda ไปนะครับแล้วก็มีเหตุผลที่ หลายๆเหตุผลแล้วกันนะครับที่ไม่ได้เอาตัวเกมนี้ลงให้กับบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับถ้ามองในแง่ ที่เป็นทางธุรกิจเลยนะครับก็มองว่าอยากจะลองนะครับว่าตัวเกมน้ำดีตัวนี้นะครับถ้ามันมีแพลตฟอร์มเพียงแค่แพลตฟอร์มเดียวในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลจะสามารถดึงกลุ่มก้อนของผู้เล่นเนี่ยเข้ามาสู่ตัวแพลตฟอร์มของ Xbox Series เนี่ยได้มากขนาดไหนนะครับหรือนะครับมองไปอีกมุมหนึ่งก็คือพอ Microsoft เข้ามาดูโอ้โหงบในการพัฒนาตัวเกมนะครับอาจจะยังไม่ได้ บอกแบบเบ็ดเสร็จนะครับว่าตัวเกมนี้จะลงให้กับตัวแพลตฟอร์มใดก่อนนะครับ ก็เรียกว่าเป็นปลายเปิดแล้วกันนะครับพอ Microsoft เข้ามาดูโหถ้าเกิดว่ามีการ Optimize นะครับให้กับบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 ด้วยนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับดังนั้นก็เลยโฟกัสเพียงแค่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลแพลตฟอร์มเดียวไปก่อนนั่นก็คือแพลตฟอร์มที่เป็น ตัวเองเป็นเจ้าของนะครับก็คือตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เมื่อเวลาผ่านไปนะครับการ Optimize ต่างๆบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 ก็ อาจจะถึงเวลาแล้วนะครับที่พร้อมที่จะปล่อยให้เล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลแพลตฟอร์ม PlayStation 5 นะครับเพราะอย่าลืมว่าระยะเวลาในไทม์ไลน์ของการพัฒนาตัวเกมนะครับถ้ามันมีระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะยาวนานหน่อยนะครับไม่ได้มีตัวเวลาที่เข้ามาบีบนะครับทางทีมผู้พัฒนาเองนะครับก็อาจจะทำการ Optimize ได้ ไม่ต้องมีแรงกดดันมากนะครับทำให้ตัวประสิทธิภาพของตัวเกมนั้นจะออกมาในรูปแบบที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวการ save ในเรื่องของตัว save cost ค่าใช้จ่ายต่างๆในการ Optimize ตัวเกมในตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับก็เรียกว่าการ Optimize ของตัวเกม Starfield บนตัว PlayStation 5 ถ้ามีการปล่อยตัว gameplay ออกมาผมก็เชื่อไว้ลึกๆนะครับว่า Performance ก็คงจะต้องมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับโดยเฉพาะบนตัว PlayStation 5 Pro นะครับอันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่ผมเองเอามาพูดเอามาบอกกล่าวอีกหนึ่งตัวเกมน้ำดีนะครับของทางฝั่ง Microsoft นะครับที่ อีกไม่กี่เดือนหรืออีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับก็คงจะได้มีการประกาศวันวางจำหน่ายบนตัวแพลตฟอร์มอย่าง PlayStation 5 ตามรอยตัวเกม Forza Horizon นะครับที่เพิ่งวางจำหน่ายไปเมื่อไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับโอเคครับส่วนเพื่อนๆมองว่าตัวเกมนี้จะโดนใจหรือไม่โดนใจนะครับกับบนตัวแพลตฟอร์ม PlayStation 5 หรือคนไหนที่เป็นแฟนๆของทางฝั่ง Microsoft เองบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองสัมผัสกับตัวเกมนี้ในราคาสุดเร้าใจนะครับก็ลองบอกกันดูได้นะครับแต่ถ้าคนไหนไม่อยากจะเสียสตุ้งสตังค์ในราคาที่ระดับหลักพันบาทขึ้นไปนะครับก็ไปใช้บริการบนตัว Game Pass บนทางฝั่ง Microsoft ดูก่อนก็ได้นะครับราคาเพียงแค่หลักร้อยบาทต่อเดือนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลข่าวๆมาอัปเดตเพื่อนๆกับตัวเกม Starfield กันประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ